สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่าแบบประสบการณ์ ที่ ทุกคนเคยแบบว่า เคยแบบ มีข้อสงสัยอะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรยังไงเงี้ยครับ แต่คือผมก็ไม่รู้นะครับว่า สิ่งที่ผมเจอหรือสิ่งที่ ผมไปเกิดขึ้นกับผมเนี่ย มันจะเหมือนกับทุกคนไหม แต่ผมอยากจะขอแบบเล่าประสบการณ์และสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ ให้กับทุกๆคนฟัง เป็นกรณีแบบว่า เหมือนทุกคนก็จะใช้คำว่าเสียงภายใน เสียงภายใน คุรุภายใน อะไรภายใน อะไรต่างๆนานาครับ แต่ของผมเนี่ยมันจะเป็น เสียง เริ่มต้นเดิมทีที่แบบว่าครั้งแรกที่ผมเคยมีได้ยิน มันเกิดกับผมเนี่ย มันมีครั้งหนึ่งที่ ผมนอนอยู่ในห้องอยู่ที่บ้านครับอยู่ในห้องที่บ้านเลย เพราะว่า นั่นคือห้องของผม แล้ว เสียงเนี่ยที่มันเข้ามาในหัวสมองผมเนี่ย มัน ทุกคนอาจจะคิดว่ามันคือความคิดนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ความคิดนะ มัน เข้ามาเหมือนกวน โสตประสาทสมองเราให้เราคิดไปตาม ที่มันไหลเข้ามาในสมองนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยมันมีความขัดแย้งในตัวเหมือนว่าผมไม่ ด้วยความที่เราไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นมาในผุดขึ้นมาในสมอง ซึ่งเราไม่ได้คิดเนี่ย เราไม่ได้คิด เราไม่ได้แบบว่า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น หรือมันไม่เคยแบบว่ามีอยู่ใน ประสบการณ์ หรือเราไม่เคยผ่านอะไรพวกนี้มาเลยเงี้ยครับ ผมก็เลยจะต่อต้านทันทีเลย ซึ่งการต่อต้านเนี่ย เสร็จปุ๊บ ในเมื่อเราแบบต่อต้าน มันเหมือนกับเราเถียงกับตัวเองอะครับ แต่เถียงกับตัวเองเนี่ยไม่ได้เถียงในความคิดนะ ซึ่งผมอยู่ในห้องส่วนตัวของผมที่บ้านเนี่ย ผมจะกลายเป็นแบบว่า เถียงกับตัวเองในการออกเสียงออกมาเลย เหมือนแบบว่าเสียงภายในเนี่ยบอกให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้ว ผมก็จะพูดมาเลยว่า เฮ้ย มึงเป็นใคร มึงถึงต้องมาสั่งกู กูไม่ทำอ่ะ กูไม่นู่นนี่นั่น ซึ่งครั้งแรกที่ ผมแบบว่าจับจุดประเด็นได้เลยแบบที่มันเข้ามาในหัวสมองผมเนี่ย รู้ไหมว่ามัน เป็นเสียงครั้งแรกเลยคือ มันบอกว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับ เสียงลม ผ่าน ต้นไม้เหมือนเสียงหวีดหวิวของต้นไม้เป็นเสียงแบบลม ที่พัด สอด หรือพัดที่แบบว่าลอดมากับกิ่งไม้ต้นไม้ อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ผมมันไม่เข้าใจเลย แต่สิ่ง หนึ่งที่มันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นเฉพาะเสียงที่อยู่ภายในนะครับ มันทำให้เราแบบ พูดออกมา กับตัวเองอะครับเหมือนพูดออกมากับตัวเองเลย แล้ว มันทำให้เราแบบ ฉุกคิดอะคิดเอ้ย อย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราพูดเลยนะของผมอะ ซึ่งเหมือนพูดกับ อะไรไม่รู้อะเหมือนพูดกับคือคนอื่นอาจจะคิดว่าพูดกับตัวเองอะครับ แต่คือผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูดกับตัวเองอะไรอย่างนั้นในเรื่องที่แบบว่า ไม่ใช่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ใช่ประเด็นในชีวิตของเราเนี่ยครับ แต่มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นกรณีจะเป็นในเขาเรียกว่า เวลาที่อยู่คนเดียวนะครับอยู่ในห้อง หรือว่าอยู่ในรถหรือว่า อะไรก็ตามครับที่อยู่คนเดียวครับ ซึ่ง ในกรณีนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยครับ มันก็จะมีเสียงภายในมาแล้วมันจะพยายามทำให้เรา พูดนะครับเพราะว่าผมอะไม่เชื่อเลยนะ ว่า ซึ่งผมเนี่ยจะไม่เชื่อเลยครับว่า เสียงที่เกิดขึ้นภายในของผมเนี่ยผมจะไม่เชื่อและไม่ทำตามเลยผมก็จะเถียงตลอดเวลา แล้วมันเลยเหมือนเขาใช้ว่าเวลาที่อีโก้พวกนี้มันมาเนี่ย มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อเข้ามาอยู่ในตัวเองและให้เราแบบทำตามมัน มันก็จะพยายามให้ผม พูดขึ้นมาครับเหมือนพูด เวลาที่เราอยู่กับคนอื่นปุ๊บเนี่ย เรา คือสถานการณ์เนี่ยมันจะบีบบังคับให้เราแบบว่าพยายามที่นิ่งเงียบแต่มันก็จะพยายามให้เราพูดออกมาอย่างเงี้ยครับ พูดออกมาในสิ่งที่มันต้องการอยากจะสื่อสารให้เราเนี่ยครับ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในภวังค์ของความคิดเนี่ย เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไงแต่เวลาที่พูดออกมาปุ๊บ มันเหมือนกับ ริมเบอร์ไว้ในแบบสมองเราเนี่ยครับ ให้เราแบบว่า ทำตามจดจำในคำพูดเหล่านั้นเนี่ยครับนี่คือแบบ มันมาในรูปแบบของเสียง ภายใน แต่ของผมเนี่ย เสียงภายในเนี่ยผมจะปฏิเสธตลอดเวลาซึ่งการปฏิเสธตลอดเวลาปุ๊บมันทำให้เราแบบพูดออกมาเหมือนถ้าทุกคนแบบว่าเคยดูหรือติดตามคลิปมาก่อนจะมีเวลาที่อีโก้มันมาปุ๊บเนี่ย ผมจะพูดแบบว่า เฮ้ยไปเรื่อย ในส่วนในประเด็นที่แบบว่า เฮ้ยมันพูดอะไรวะมันเหมือนไม่ใช่ ตัวตนของผมอะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่รู้จักตัวตนจริงๆของผมจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น มันจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยเลยบอกว่าเนี่ย อีโก้ ที่เป็นเสียงภายในเนี่ย มันเป็น อีโก้เอามาเขาเรียกว่าเสียงภายในเนี่ยมันคืออีโก้ที่ควบคุมชีวิตและมันจะพยายามเข้ามา ควบคุมชีวิตเราเนี่ยทุกๆอย่างเลย แม้แต่เสียงภายใน เสร็จปุ๊บถ้าหนักกว่านั้นคือถ้าสมมติเราไม่พยายามทำตามหรือเราจะแอนตี้มันหรือจะต่อต้านมันมันก็จะทำในรูปแบบที่หนักขึ้น แล้วก็รุนแรงขึ้นเหมือนของผมเนี่ย ทำให้แบบว่าเหมือนพูดไปเรื่อยพูด ไร้สาระพูดแบบไม่เป็นประเด็น พูดอะไรที่แบบ คนอื่นไม่เข้าใจเนี่ยครับ แล้วเหมือนกับวันว่าคนอื่นถ้าสมมติเขาเห็นเราหรือ เฮ้ยเกิดขึ้นกับเราเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าว่ามันพูดกับตัวเองมันอะไรว่ามันเป็นคนบ้าหรือเปล่ามันพูดกับตัวเองมันทำไมแบบอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยครับซึ่งอีโก้พวกเนี้ย เมื่อมันเข้ามาควบคุมชีวิตเราแล้วเนี่ย มันจะทำลายชีวิตเรา ทำลายตัวตนของเราเพื่อ อีโก้เหล่านั้นจะมามีชีวิตในตัวเรา เพราะว่ามันไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ออกไป มันก็จะมาแบบเดิมๆซ้ำๆแล้วจะกลายเป็นนิสัยของเราแล้วเราก็จะกลายเป็นอีโก้ตัวนั้นไปเลยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนี่ยคือ ทุกคนจะได้ตระหนักรู้ครับว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้กับเราขึ้นมาเนี่ยเราควรที่จะ ฉุกคิดแล้วก็หาวิธีการที่จะ กำจัดหรือฆ่าอีโก้เหล่านั้นที่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เหนือกว่าหรือสิ่งที่เรียกว่า กูนี่แบบว่าอะไรอะ เหนือธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เลยซึ่งอันเนี้ยคือเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงภายในที่เกิดขึ้นกับผม แล้ว มันจะมีหนักมันไม่ได้มีหนักมันจะมีแบบที่หนักกว่านี้อีก โดยการที่เรียกว่า มันจะพยายามเข้ามาอยู่ในตัวเราเนี่ย โดยการที่เรียกว่ามีทุกวิธีทางเลยนะ ไว้โอกาสหน้าผมจะเข้ามา เล่า เสียงภายในที่มันเกิดขึ้นกับผมแล้วว่ามันทำให้เรา รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยอีกครับเอาไว้โอกาสหน้าครับผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ยังไง ขอบคุณครับที่แบบว่า ฟัง